ท่านผู้ชมฮะวันนี้ Facebook ของ คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโพสต์ข้อความนะครับ
ครับ
แชร์ให้ทราบทั่วกันว่าเมื่อเย็นวันที่เก้ากรกฎาคม มีผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบแปด ปีผู้ป่วยชายนะฮะ ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในห้องสุขาหอผู้ป่วยสามัญชายโรงพยาบาล ที่มีผู้ป่วยนอนรักษาตัวอยู่มากกว่าสามสิบเตียงเช้าวันนี้ที่สำนักงานผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจึงมีการเทศนาธรรมโดยร่างทรงเทพ มาราโดน่าและตบสั่งสอนด้วยหัตถ์พระเจ้ามาราโดน่าเช่นเคย โอ้โหดูนะ แต่ทั้งผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบแปด ที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็น้อมรับเทศนาธรรมและหัตถ์พระเจ้าด้วยความสำนึกทั้งยังให้คำมั่นสัญญาว่าต่อไปนี้จะเลิกบุหรี่เด็ดขาดจะอดบุหรี่แล้วเอาเงินค่าบุหรี่ไปซื้อข้าวเลี้ยงภรรยาและลูกๆทั้งสามได้มีกินกันโดยเฉพาะจะไม่สูบบุหรี่ในโรงพยาบาลอีกแล้วไม่เฉพาะแต่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเท่านั้นนะครับคุณหมอเหรียญทองโพสต์ต่อว่าไม่ทราบว่าทนายหัวล้านหิวแสงสนใจจะงับคดีนี้อีกไหมครับ ติดต่อผู้รับเทศนาธรรมได้นักข่าวที่สนใจทำข่าวไอ้กุ้ยสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็ติดต่อผู้รับเทศนาธรรมได้นี่คือมาตรฐานเถื่อนๆในการปฏิบัติอย่างเด็ดขาดต่อผู้ฝ่าฝืนสูบบุหรี่หรือสารเสพติดในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะท่านใดที่ติดบุหรี่หรือสารเสพติดหากห้ามใจไม่ได้กรุณาไปใช้โรงพยาบาลอื่นครับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่ง้อไม่สนไม่แคร์ท่านคุณมึงที่ท้าทายลองดีสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ หมายรวมถึงพวกโลกสวยก็อย่ามาใช้บริการด้วยนะครับ นี่ ก็ ยังเป็นสไตล์ของคุณหมออย่างชัดเจนฮะ
<laughs>
นี่คือไม่เบาเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหคุณหมอจริงจริงจังมากเข้มงวดมากกับคนที่ไปสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลนะ
เออและคนที่ คือคือข่าวที่คุณหมอได้ตบกะโหลกเด็ก มันเป็นข่าวที่ดังมากนะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่
ก็ยังมีคน ไปสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลของคุณหมออีกโอ้โหผมละเชื่อจริงๆนะฮะ คือคุณแอบคุณสูบบุหรี่เนี่ยคุณแอบสูบไม่ได้เลยนะใช่ไหม
ใช่
คุณคือแอบสูบบุหรี่ไม่ได้เพราะมันมีควัน
อืม
คุณจะเข้าไปในที่ไหนก็ตามแต่คิดว่าเข้าไปในส้วม ส้วมของผู้ชายในหอผู้ป่วยด้วยเพราะรายที่สูบเนี่ยเป็นผู้ป่วยอายุสี่สิบแปดแล้วเนี่ยคือเป็นผู้ป่วยแล้วแบบเกิดอยากสูบอะเปรี้ยวปาก
เออเออ
ไปแอบสูบควันเนี่ยมันไม่แอบให้คุณนะ ควันเนี่ยพอคุณพ่นปุ๊บมันไปเลย
ใช่
ทีมคุณหมอก็รู้เลย
ใช่
เรียบร้อยฮะเขาไปหาต้นตอได้อ้าวเจอคุณก็จะเจอหัตถ์พระเจ้าเลย
อืม
เออแปลกจริงๆนะ ไม่มีทางที่จะไม่มีทางที่คุณจะสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลไหนก็ตามแต่อย่าว่าแต่มงกุฎวัฒนะเลยนะฮะคุณไม่มีทางเก็บความลับในการที่คุณสูบบุหรี่ได้เลยแน่ๆเพราะควันมันจะไปไกลมาก
อื ม ใช่
ต่อให้คุณพ่นทีเดียวด้วยซ้ำไปนะฮะ มันมีช่องแอร์ระบายอากาศเนี่ย
ใช่
โอ้โหมันไปทั่วเลยนะฮะ
เออ
โอ้นี่คิดสั้นจริงๆนี่
โดนโดนจนได้ <laughs> อ่าท่านผู้ชมฮะเรื่องที่คุณหนกโปรยไว้
ครับ
เรื่อง โจรขโมยกางเกงในโอ้โห
เออ
มันมีสองเหตุการณ์นะเอาเหตุการณ์หนึ่งก่อน ที่อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ที่จังหวัดตรังนะฮะ
เออ
เป็นผู้ชาย นะเป็นคนร้ายเข้าไปขโมยเสื้อในกางเกงในที่ตากไว้ อยู่หน้าบ้านพักภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านโคกนี่นะฮะที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นบ้านของคุณขวัญสิรินะครับ ขโมยไปเนี่ย เกลี้ยงเลยนะประมาณยี่สิบตัวกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้นะ
นี่คนร้ายฮะ
อ่าเข้ามาแล้ว
คนร้าย โอ้โหหมาเห่ากันเกลียวเลยมันก็ไม่กลัวเลยเนอะ
ใช่
กี่โมงเนี่ย นี่ เห็นแล้ว เห็นจุดหมายแล้ว
ถึงจุดหมาย
กำลังกำลังดูทีท่า
นี่ประมาณเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสอง
อืม
เมษายนนะฮะ
อืม ที่เราเห็นเนี่ยท่านผู้ชมฮะจากกล้องวงจรปิดมันสว่างแต่ความจริงมืดนะฮะ
มืดใช่
ในเหตุการณ์จริงก็คือมืด
อ่า
อ่า
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
เอาอะไรเอาล่มเหรอ เอาล่มอ่าเอาล่มไปเขี่ย
อ่า
อ่าโอ้ทั้งพวงเลยนี่
โอ
เอาเขี่ย้มาใกล้ๆ
นี่เห็นไหม เอาร่ม เขี่ยพวงที่ตากกางเกงในไว้
อืม ยกไปทั้งพวงเลย
ใช่
อ่าอ่าติดตัวนึงอ่าไอตัวที่ เรียบร้อย
นี่
ประมาณยี่สิบตัว
ปรากฏว่ายี่สิบตัวเนี่ยมูลค่าประมาณสักหมื่นหนึ่งได้นะ
โอ้โหเหรอ
เพราะเขาบอกว่าอันนี้เป็นของใหม่
หายทั้งพวง
ซื้อมาจากต่างประเทศ
อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อคือซื้อของใหม่มาแล้วซักก่อนไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไปไหมเพื่อนเรื่องเกงในเป็นของขวัญ
อ๋อนี่บ้านที่เกิดเหตุอ๋อมันมาอยู่ด้านข้างนี้ด้านขวามือของท่านผู้ชม
อ่า นี่แหละฮะ
เอ็นดูนะ
แล้วคุณ
แต่ก็เราเพิ่งไปคิดมาไม่กี่วันนะ
ทางผู้เสียหายเนี่ยนะคุณขวัญสิริเนี่ย
เออ
ว่าเนี่ย
บอกว่า
กางเกงในหาย
ดูจากรูปพรรณสันฐานของคนที่ขโมยแล้วเคยเห็นหน้ามาก่อนเพราะเคยใช้เส้นทางขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านของเธอ
รวมๆแล้วแบบเป็น
นะฮะ
อ๋อ
มือหน่อย
แต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกกลัว
แล้วถ้าเขาไปขายนี่ได้หลายบาท
นี่นะฮะ เพราะไม่รู้คือมันขโมยไปอะไรเนี่ย
ก็แบบ ลากไปเกี่ยวไป
ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เธอรู้สึกกลัว
นี่เลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่กล้าตากตากเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้แล้วนะฮะ
เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่ได้คะ
อืม โอ้หายกพวงเลย
ใช่ตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายนนะฮะตำรวจยังจับไม่ได้นะครับ
อ๋อเหรอนี่ตั้งแต่ยี่สิบสองเมษาเหรอโอ้โห
ใช่
อืมไม่นำพามากกว่ามั้ง
เออ
ใช่ไหมเห็นว่าเป็นเป็น โจรธรรมดาธรรมาเป็นโจรโรคจิตเนี่ย
เออ
เนี่ยหลายหลายท้องที่นะที่ตำรวจไม่นำพาที่จะจับโจรขโมยกางเกงในนะฮะ
ใช่
โอ้โหเห็นไหม
นี่อันนี้เป็นผู้ชายขโมยของผู้หญิง
อันนี้เห็นบ่อย
เห็นบ่อย
เออมีบ่อยนะฮะชายโรคจิตมีบ่อย
ใช่
อ่ะต่อไป
อ่า อีกแต่ว่าวันนี้ที่ ที่นครราชสีมาตอนบ่ายๆนะท่านผู้ชมประมาณสักบ่ายสองโมงได้ปรากฏว่า
ครับ
เออช่วงนั้นเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักนะประมาณสักชั่วโมงกว่าๆจนทำให้น้ำท่วมขังระบายไม่ทันนะท่วมผิวการจราจรแล้วก็บางพื้นที่นั้นเอ่อน้ำทะลักเข้าไปในร้านค้าบ้านพัก
อืม
ของ เอ่อประชาชนที่อยู่ริมถนนนะครับการสัญจรไปมาก็ลำบากเนี่ยโหตกหนักเลยฮะ
อืม
ที่นครราชสีมาในตัวเมืองนะครับ บางจุดเนี่ยมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางลงมาด้วยนะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนราชสีมาปักธงชัย แถวหน้ากองพลพัฒนาที่สอง ขวางไว้แบบนี้เนี่ยรถรถผ่านไม่ได้ฮะเห็นไหมฮะ ทั้งสองช่องจราจรเลย ต้องมีเจ้าหน้าที่มีอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย ต้องใช้เลื่อยยนต์มาช่วยตัด ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ ระดับน้ำ ระดับน้ำสูงเนี่ยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรยาวประมาณสักสองร้อยเมตรนะฮะที่ถนนราชสีมาโชคชัย
เออ
โอ้โห นี่ตกหนักนะฮะ
ใช่
ตกหนักแล้วก็ที่กระบี่นะฮะเอ่อทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็ออกหนังสือแจ้งเตือนผู้ประกอบการนำเที่ยวนะครับ ให้เพิ่มความระมัดระวังหลังจากพบว่าแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมีฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงโดยเฉพาะที่บริเวณเกาะไม้ไผ่อ่าวมาหยาเกาะปอดะเกาะพีพีดอนแล้วก็ทะเลแหวกนะฮะถ้าจะไปเที่ยวช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับคลื่นลมแรงนะครับ นี่นะฮะ ถ้ามันแรงจัดแรงมากๆเนี่ยก็ เอ่ออย่าเพิ่งออกเรืออย่าเพิ่งไปตามเกาะแก่งดีกว่านะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ทางอุทยานเขาเตือนมานะครับ
ใช่